สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 3 พฤศจิกายน 2565 ค่ะ วันนี้เป็นวันพิเศษที่สุดของแก๊งเรานั่นก็คือ หัวหน้าแก๊งเรามาถึงภูเก็ตแล้วค่ะ คุณลุงลีนั่นเอง ปกติเราจะไปไหนมาไหนกัน 4 คนนะคะ วันนี้ 5 คนครบแก๊ง เพราะว่าหัวหน้าแก๊งเรามาแล้วเราก็เลยพาหัวหน้าแก๊งเรามาเดินที่เซ็นทรัลภูเก็ตค่ะ มาซื้อของนิดๆหน่อยๆ ดูนั่นดูนี่ แล้วก็พาคุณลุงมาเลี้ยงต้อนรับที่ MK ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะบอกเหตุผลท้ายคลิปนะว่าทำไมวันนี้เด็กๆพาคุณลุงมาเลี้ยงต้อนรับ เราไปดูกันก่อนค่ะ บรรยากาศ MK ภูเก็ต เป็นแบบนี้นี่เอง นี่ค่ะน้องเอ๋ น้องนุ่น น้องพร เสื้อเขียวคือหัวหน้าแก๊งของเราค่ะทุกคน มาแล้ว คุณลุงฟังภาษาไทยไม่ออกเลยนะคะ พูดภาษาไทยได้แค่สวัสดีครับ ขอบคุณครับ อร่อย อะไรประมาณนี้ค่ะ นี่ เวลาอยู่ครบแก๊ง สาวๆเป็นไงอะคะ เมาส์มอยเจียวจ้าวสนุกสนาน นู่นนี่นั่น อุ้ยออกรถออกชาติ คุณลุงทำไงฟังไม่ออกพูดก็ไม่ได้ นั่งยิ้มอยู่อย่างเดียวค่ะ คุณลุงคงปวดหัวน่าดูเลยเนาะ เจียวเจ้าเจียวเจ้าเสียงวุ่นวายกันไปหมดค่ะ คุณลุงก็ได้แต่นั่งยิ้มอย่างเดียวเลย อ่ะ ทุกคนมาดูบรรยากาศกันค่ะ นุ่นหันมายิ้มหน่อย
หน้าซีดมากเลยนุ่นน่ะ หน้านุ่นน่ะ
คุณลุง
คุณลุงบอกว่า ทำไมตอนนั้นนุ่นหน้าอีกแบบ แต่
เออ
แกน่ารักเนาะแกทำทุกอย่างที่ตามใจพวกเราทุกคน
ขอดูไอติมหน่อย
ใครกัน
โอ้
ไอ้ตำรวจนั่นแหละ
อ่ะน้องหมอหน้าปากเร็ว น้องหมอหน้าปากสิเร็วๆว่ะ เร็วๆ
Very sound คุณลุงรักมากไงก็เลยให้กินเยอะ
เร็วๆ
ดูหน้าดูหน้า ทำใจหน่อยทำใจหน่อย
ทำหน้าอร่อยสิ
ทำหน้าให้มัน
อร่อยไหมอร่อย
อร่อย
อร่อย
ฟิน
Today เนาะวันที่เท่าไหร่วันนี้ on the 3rd of November 2022, so we are having a nice dinner at MK Restaurant ถ่ายไปที่คุณลุงมาก <laughs> at MK Restaurant to welcome คุณลุงลีนะ to Phuket, yeah.
ก็เข้าถาม
So we hope you really happy, yeah, and enjoy spending time here in Phuket.
Definitely.
โอเคค่ะให้ถ่ายคุณลุงถ่ายคุณลุง
Say something on your
ขอบคุณครับ I love Phuket. It's great. And my fiance.
โอ้ยฉันฝันดีแน่เลยคุณแมว ฉันเขิน
มาค่ะ ตามระเบียบของช่องเรา คือเราจะเช็คบิลนะคะ แล้วก็ถ่ายใบเสร็จให้ดูนี่ค่ะ แล้วเหตุผลที่เด็กๆเลี้ยงคุณลุงก็คือ คุณลุงให้ของขวัญเด็กๆทุกคนเลย คนละ1ชิ้น1ชิ้น คุณลุงลีน่ารักที่สุดในโลกเลยค่ะเพื่อนๆ โอเคนะ วันนี้บ๊ายบายจ้า